เบิ่งพี่น้อง พามาเบิ่งลูกนกแต๊ๆ มันหลบ นี่ครับ หลีอยู่ในกอหญ้าครับ ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ขนฟูปุกปุย มีอยู่สามตัว เบิ่งแม่บินวนอยู่นี่ครับ <laughs> เออ มันก็เป็นวิธีเอาตัวรอดอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ลี้อยู่นำกอหญ้านี่ครับพี่น้อง นี่ อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ <laughs> บ่ติงเงียบกริบเลยพี่น้อง อืม คันจั่งใดจั่งหนึ่งก็สิบ่เห็นดอกพี่น้อง ไอ้ที่เพิ่นว่ามีหมอน มีหมอน ของดีก็คือหมอน นกแต้แวดว่าซั่น เป็นจั่งใดบุพี่น้อง บ่เคยเห็นจักเทื่อ เห็นแต่เขาเจ้าเว้ากัน อ่า ก็พามาเบิ่งแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยเขาไป บ่รบกวนเนาะพี่น้องเนาะ